สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรบำรุงผิวหน้าของเราให้ขาวใสยิ่งขึ้น แล้วก็สูตรนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลย ส่วนผสมก็มีแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเราก็ใช้หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปก็คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดได้ค่ะ แต่ว่าเนื้อครีมของเขาก็จะไม่สวยเท่าเจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้เราก็ใช้ สองถึงสาม ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนานนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นเนื้อครีมที่ข้นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็หากระปุกเก็บบรรจุไว้ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าอยากที่จะให้เนื้อครีมของเขาข้นกว่านี้เพื่อนๆก็ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปอีกนะคะ สูตรที่สองก็ง่ายอีกเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผงขมิ้น นิดเดียวก็พอนะคะ ใช้เพียงเท่านี้ก็พอค่ะ หลังจากนั้นก็ผสมเจลว่านหางจระเข้ลงไป ถ้าเพื่อนๆไม่มีเจลว่านหางจระเข้ก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้สองช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะให้เนื้อครีมของเขาข้นเพื่อนๆก็ใช้มากกว่านี้นะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็หากระปุกบรรจุเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ครีมบำรุงทั้งสองสูตรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกทำได้หรือจะเลือกทำทั้งสองสูตรเลยก็ได้นะคะ ในสองสูตรนี้เราก็ใช้บำรุงผิวหน้าของเราในช่วงตอนกลางคืนก่อนนอนได้เลยนะคะ จะเหลืองหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ทาให้ทั่วผิวหน้าของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะให้เนื้อครีมของเขาเหลืองมากก็ไม่ต้องใส่ขมิ้นเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน หรือเพื่อนๆจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ ถ้ากลัวเลอะที่นอนก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกก็ได้นะคะ สูตรเจลน้ำผึ้งก็เหมือนกันนะคะ เราก็ทาบำรุงผิวหน้าของเราในช่วงตอนคืนได้เลย แล้วก็ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออก ถ้าเพื่อนๆกลัวเหนียวหน้าเพื่อนๆก็ทาทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกก็ได้นะคะสำหรับในสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ดีมากๆอีกสูตรหนึ่งเลย เป็นสูตรที่ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเขานำมาแชร์นะคะ มุกก็เลยอยากที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนได้ทดลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว มุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ